สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ เมนูนี้เพื่อนจ๋าเมนูเร่งด่วนเด้อเราจะไปในเมืองเพื่อนจ๋าวันนี้เราจะกินขนมจีนเพื่อนจ๋าวันนี้เราจะกินขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่า น้ำยาปลาร้าเพื่อนๆจ๋าใส่นี่ด้วยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงร้อน ใส่กุ้งโอ้ยอุ้ยแดดส่องตาไหมมีกุ้งด้วยเด้อนี่เด้อเห็นไหมเห็นควันไหมควันขโมงเลยอือหือบังแสงเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งกันมาว้าวอุ้ยน่ากินมากน้ำขึ้นไหลน้ำยาปลาร้าว้าวหัวขาดเหรอหัวขาดเลยเหรอหัวขาดนะจ๊ะอุ้ยซดน้ำหน่อยเอาน้ำปลามันจืดใส่น้ำปลาหน่อยจืดได้แล้วบอลนี่เพื่อนๆดูสินี่นะชีวิตยูทูบเบอร์เพื่อนจ๋าเธอซิมยังไหนเด้อเผื่อจะได้นะกว่าจะได้เพื่อนจ๋านี่เด้อชีวิตของสาวยูทูบเบอร์เป็นอย่างนี้แหละมาจัดกันเลยจ้าวันนี้เราจะไปข้างนอกเพื่อนๆจ๋าเราจะไปในเมืองเด้อวันนี้เด้อฝ้าวอือหืออุ้ยอร่อยละผักแก้มมีแตงกวาโอ้ยแตงกวาชมพูแล้วก็ผักกาดขาวสลัดสลัดเพื่อนๆจ๋านี่นะแดดเนี่ยตาเพื่อนแดดสองตาแล้วก็กุ้งกุ้งเห็นกุ้งไหมน้ำมันก็ยังมีอยู่นะอือหืออร่อยตายควายล้มมาเด้อเพื่อนจ๋ามากินกันเด้อเมนูเช้าเช้าอือหือหอมกุ้งอร่อยอ่ะมีผักด้วยผักกาดเห็นกุ้งไหม ว้ายตัวป่วนมาแล้ว ยาป่าน้ำยาปลาร้าก็ได้เพื่อนจ้ะ น้ำยาป่า ขนมจีนน้ำยาป่าเพื่อนทำเองเด้อ ทำทำไม่ยากเลยทำง่ายๆ เว้ย เว้ย Signature กระถิน แคบหมูใช่หรอ แคบหมูก็มีนะจ๊ะ เอ้า กรรไกรอยู่ไหนอะ กรรไกรไม่ได้มาอีกอ๋อเอากรรไกรตัดแคบหมูเพื่อนจ๊ะเอากรรไกรกันข้าวเดี๋ยว กรรไกรอยู่ไหนอะพ่อ ตบแม่ก่อน วาย มีแคบหมูด้วยนะจ๊ะอืม อืม ว่าเดี๋ยวเนี่ยตา เด็ดมาแล้ว โอ้ย มาได้กินกัน อืม ว้าวสิงโตมากินไหม สิงโตอ่ะสิงโต ลีโอ กินไหม อืม ขอบคุณ อืม โอ้ยเดี๋ยวส่ง อืมเด็ด อืม เด็ดยางตา อืม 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 เกิดยังตามเพื่อนจ้ะ อืม สุดติ่งกิ้งของแก้ว ว้าว แดดแง่ตา อืม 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 อ๋อ เพื่อนๆจ้ามันแดด ขยับไม่ได้แล้วเนี่ยมุมเนี้ย โอ๊ย กินไป ตากแดดไป อืม โหมันสุดยอดเลย มันอร่อยอย่างนี้วะ แซ่บอะ แซ่บมากเพื่อนๆ อร่อยอร่อย อืม อืม โอเคค่ะเพื่อนจ๋า อิ่มแล้ว โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย